ครับสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยุ้ยรถไถเมืองช้างและว่าทางเพจ เฟซบุ๊ก ยุ้ยรถไถเมืองช้างครับผม สำหรับใครที่เข้ามาแล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม หน้างาน แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ครับบรรยากาศฝนตกลิ้นครับพี่น้องครับผม บรรยากาศฝนตกลิ้นครับ คลิปนี้ก็สิเป็นคลิป อำลานะครับผมอำลาเสียงท่อนี้ครับผม อำลาเสียงท่อ F ครับผม ตัวนี้เป็นท่อ F ครับผมเป็นพักนอกครับผม คอโล่งเป็นพักด้านนอกครับท่อคอท่อไม่มีพักในครับเป็นพักด้านนอกครับ เป็นท่อ F ครับผมนี่ครับ คลิปนี้ก็สิเป็นคลิป อำลาพาจากเสียงท่อ F ครับผม คลิปต่อไปก็สิเป็น ท่อไม้นะครับผมเสียงไม้ครับผมเป็นพักในครับผม เป็นพักด้านในแล้วก็เป็นปลายโล่งครับ หลังจากที่ใช้ท่อนี้มามานานครับผม กะ งานเลี้ยงต้องมีวันเลิกลาครับผม ลองเปลี่ยนสีสันใหม่เบิ่งครับผม ว่าจะเป็นแบบใดครับลักษณะเสียงสิเป็นแบบใดสิเป็นค่ายใดครับผมฝากติดตามครับผม นี่ครับ คลิปนี้ก็สิมีเรื่องมาเว้าครับผม บรรยากาศฝนตกลิ้นครับพี่น้องฝนตกแดดออกครับผม ฝนตกแดดออกครับ คลิปนี้ก็สิมีเรื่องมาเว้า สู่ฟังครับผม อาชีพเดียวกันบางเทื่อกะ ไม่น่าทำกันได้ลงครับ บางทีอาชีพเดียวกันก็น่าจะคุยกันครับผมเช่น หัวไร่ครับผม ค่าไร่คันหนึ่ง เอาเท่านี้ครับอีกคันหนึ่งเอาเท่านี้ครับแล้วก็ไปโจมตีกันเองครับผม แบบนี้ ไม่น่าทำกันครับเพราะว่า อาชีพเดียวกันครับ บางคันครับผมไปบอกว่า อยู่กับเราครับบอกว่าให้เอาไร่เท่านี้เท่านี้ครับแต่พอ ไปเก็บเก็บอีกอย่างครับ แล้วก็มาบอกว่าเราเก็บแพงอย่างงู้นอย่างนี้ครับเพื่อที่ตัวเองจะได้ได้งานครับ เพื่อที่ตัวเองจะได้งานมีงานครับ แบบนี้มันก็ไม่ไหวครับผมอาชีพเดียวกันครับ เก็บไร่เท่าไหร่เท่าไหร่เท่ากันครับไม่ใช่ว่าอยากได้งาน แล้วก็ไปพูดทำร้ายคนอื่นครับแบบนี้มัน มันไม่ใช่ครับผม มันบ่แมนครับพี่น้องเพราะว่ารถบ้านหนึ่งเมืองเดียวกันครับผม ไทยไรเท่าใดก็คุยกันครับอย่าไปโจมตีกันครับ ไม่ใช่ว่าอยากได้งานงานจนไป พูดให้คันอื่นเขาเสียหายครับแบบนี้มันไม่ไหวครับ เวลาพูดคุยกันบอกว่าเอาไล่เท่านี้เท่านี้ครับ แต่พอจะไปหางานหาลูกค้าครับ อยากได้งานก็ไปบอกว่าคันนี้ ขายเท่านี้ แล้วก็ไปลดราคาของตัวเองลงครับ เพื่อที่ตัวเองจะได้งานครับ พอไปลดราคาลงแล้วตัวเองก็จะได้งานครับ ครับแบบนี้มันก็ไม่ไหวครับอาชีพเดียวกันครับผม ตอน คุยกันคุยอีกอย่างครับแต่พอไปหางานก็ ไปพูดอีกอย่างครับเพื่อให้รถคันอื่นเสียหายแล้วก็รถตัวเองได้งานครับ แบบนี้มันก็ไม่ไหวครับ ทั้งที่ตัวเองก็เป็นรถที่มันไม่น่าจะ ใช้ราคาที่ต่ำลงได้ครับ นี่ก็มาบอกสู่ฟังครับ น่าจะเอาเท่าไหร่เท่ากันเพราะว่าน้ำมันก็ แพงขึ้นทุกวันครับเดี๋ยวนี้ก็เกือบเกือบสามสิบสองครับสามสิบเอ็ด เท่าไหร่สามสิบเอ็ดสี่สิบกว่าสตังค์นะครับ เกือบเกือบสามสิบสองนะครับ ไม่คิดถึงค่าอารมณ์อะไรครับผม เพราะว่าคันหนึ่งขึ้นอีกคันหนึ่งไม่ขึ้นมันก็เหมือนเดิมครับมันมันมีมันมีช้อยให้เลือกครับแล้วก็เป็นช้อย เก็บไปว่าลับหลังได้ครับ คันนี้ไถแพงคันนี้ไถถูกครับ รถไม่มีงวดพูดได้ครับแต่สำหรับคนที่มีงวดก็น่าจะเห็นใจกันบ้างครับ เพราะว่ามันต้องคิดอะไรหลายๆอย่างครับปัจจุบันนี้ ไร่ละสามร้อยยังยังจะไม่คุ้มครับเพราะว่า บางทีไถไม่เข้าก็ต้องถอยซ้ำครับบางทีหน้างานหญ้าเยอะก็ต้อง ถอยซ้ำถอยอะไรครับดินแข็ง นู่นนี่นั่นครับหลายสิ่งหลายอย่างครับ อารมณ์อะไรก็แพงครับ อย่าเลยครับอย่าไปพูดให้คันอื่นเสียหายแล้วก็เพื่อตัวเองจะได้งานครับ เอาเท่าไหร่เท่ากันเอาหน้างานวัดใส่กันเลยครับ แบบนี้ผมว่าดีกว่าครับ ถ้าไปพูดให้คันอื่นเสียหายแล้วก็เพื่อตัวเองได้งานแบบนี้มันมันไม่ใช่ครับ ก็ฝาก สำหรับคนมีรถครับผมพูดคุยกันครับแต่ละหมู่บ้านครับ ขึ้นขึ้นด้วยกันครับลงลงด้วยกันครับปรึกษากันครับ อย่าให้มันเป็นช้อย ให้เลือกแล้วก็เป็นช้อยกลับไปนินทากันครับ รถบ้านเดียวกันครับ คุยกันเลยครับผม เอาเท่าไหร่ครับไล่เท่าไหร่เท่าไหร่ก็เอาด้วยกันครับเก็บเท่ากันครับ อย่าไปโจมตีราคากันครับผม ก็ยังไงก็เป็นรถบ้านเดียวกันครับ มันไม่มีรถใครที่ ที่ไม่ได้ซ่อมที่ไม่เสียครับผมเสียทุกคันซ่อมทุกคันครับ ก็อยากให้นึกถึงจุดนั้นด้วยครับ แต่ถ้าพูดถึงว่าครับถ้าคุณเอาถูก แล้วคุณอยู่ได้รถคุณไม่เสียไม่ซ่อม ก็ไม่เป็นไรครับ ก็เอาไปครับ จะเอาไร่ละร้อยห้าสิบร้อยแปดสิบหรือเอาไร่ละร้อยก็แล้วแต่คุณครับแล้วแต่ท่านครับ แต่ถ้าคุณคิดว่า รถคุณเสีย รถคุณต้องซ่อมก็ คุยกันครับผมไม่ว่าจะรถใหญ่รถเล็กครับ รู้ซ่อมรู้เสียครับผม แต่ถ้าจะเล่นแบบ ไปคุยว่าคันนู้นไถแพงคันนี้ไถถูกครับ แบบนี้เพื่อจะให้รถตัวเองในงานมันมันไม่ใช่ครับผม อยากจะฝากครับผม หางานก็เมื่อกี้ลิ้นมาครับตอนนี้หายแล้วครับ ไปแล้วครับ มืดมาลิ้นมาหายแล้วครับ โอเคครับผมคลิปนี้กับผมมีอย่างไรครับผมไม่มีอะไรมากมายครับก็อยากมาฝากครับผม ให้คิดถึง คนร่วมหมู่บ้านหรือว่ารถร่วมอาชีพครับผม มีอะไรพูดคุยกันครับผมอย่าไปโจมตีกันครับเรื่องราคาครับผม เห็นบ่อยครับเห็นแทบทุกปีครับผมคันนี้ไถถูกคันนี้ไถแพงครับเป็นช้อยให้เลือกครับผม โอเคครับผมไว้เจอกันใหม่ คลิปหน้านะครับผมคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผม บ๊ายบายครับ